สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะในปีใหม่นี้นะคะในเดือนมกราคมนั้นชีวิตของท่านจะเป็นอย่างไรแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีดาวดวงหนึ่งนะคะที่ทับที่ลัคนาของท่านก็คือดาวพระเกตดวงนี้นะคะดาวพระเกตเมื่อทับลัคนาก็มักจะทำให้ในช่วงระยะเวลาที่ดาวดวงนี้ทับท่านจะมี sixth sense ท่านจะมีความคิดที่แปลกๆท่านจะมีความคิดอะไรที่บางอย่างเหมือนกับคาดการณ์ล่วงหน้าได้นั่นเองค่ะหรือในตรงจุดนี้นะคะบางครั้งก็อาจจะมีความหมายในลักษณะที่ว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านมีกิจวัตรประจำวันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้ท่านจะต้องจัดการจะต้องทำในเวลาเดียวกันนั่นเองเราก็มาดูในเรื่องของการเงินของท่านนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นช่วงเดือนมกราคมนั้นนะคะดาวการเงินโคจรไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆจริงๆดาวดวงนี้นะคะเขาโคจรไปได้ตำแหน่งดีมาตั้งแต่วันที่แปดเมษายนปีหกห้าแล้วค่ะแล้วดาวดวงนี้ยังอยู่ยาวต่อไปจนถึงวันที่สิบเก้าเมษายนปีหกหกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดนะคะถ้าทำงานเกี่ยวกับอะไรก็ตามนะคะหรือจะทำงานเกี่ยวกับบริษัทห้างร้านต่างๆทำงานเกี่ยวกับธุรกิจเป็นของตัวท่านเองการเงินมักจะดีในช่วงระยะเวลานี้แต่ถ้าดวงท่านใดนะคะในพื้นดวงเดิมของท่านนั้นมีดวงเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายมีดวงเกี่ยวกับการลงทุนทางด้านการเสี่ยงต่างๆนะคะในช่วงระยะเวลานี้ท่านก็มีเกณฑ์จะได้ตรงจุดนี้ด้วยนะคะเพราะจะเห็นได้ว่า ดาวพระพุธค่ะซึ่งหมายถึงโชคลาภของท่านนะคะและอีกภพเรือนหนึ่งก็หมายถึงมรณะนั่นเองก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพการเงินก็แสดงว่าการเงินในช่วงมกราคมนี้มีเข้ามาก็จริงแต่ก็ยังมีรายจ่ายออกไปด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามในผลดีมักจะมีมากกว่าผลเสียนั่นเองเพราะดาวพระพุธนี้คำว่าโชคลาภนั้นก็มักจะได้เข้ามาแบบง่ายๆมักจะได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำหรือมักจะได้เข้ามาโดยที่ท่านไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเท่าไรนักนั่นเองและดาวการเงินก็ยังโคจรไปได้ตำแหน่งที่ดีด้วยการเงินดีค่ะถือว่าไม่เสียนะคะก็เป็นธรรมดานะคะก็ต้องมีรายจ่ายอะไรไปบ้างนะคะไม่ใช่ว่าจะหามาได้อย่างเดียวเก็บอย่างเดียวนะคะก็ต้องมีการจับจ่ายใช้สอยออกไปนั่นเองค่ะ อย่างที่จิราเกริ่นไปแล้วนะคะว่าดาวการงานก็เดินคู่กับดาวการเงินเพราะฉะนั้นเงินคืองานงานคือเงินค่ะในตรงจุดนี้ไม่เสียนะคะการงานก็ดีนะคะ ในเรื่องอันดับต่อไปนะคะที่มีความสำคัญต่อชีวิตของคนเรามากๆเลยก็คือในเรื่องของความรักและความผูกพันค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะเมื่อเดือนธันวาคมนั้นดาวคนรักหรือเพศตรงกันข้ามนะคะไปอยู่ที่ภพการเงินแล้วได้ตำแหน่งมหาจักรนั้นก็หมายความว่ามีทั้งได้มีทั้งเสียนะคะบางท่านในพื้นดวงเดิมนั้นเป็นสำคัญที่สุดค่ะบางท่านอาจจะได้เงินจากหุ้นส่วนหรือบางท่านอาจจะเสียเงินให้กับเพศตรงกันข้ามเช่นนี้ก็ได้นะคะและในช่วงระยะเวลานี้ดาวเกี่ยวกับความรักก็โคจรนะคะเข้าไปอยู่ในภพสหัชชะและอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์เช่นนี้ความรักมักจะมีปัญหาค่ะความรักมักจะมีความ วิตกกังวลมีความไม่สบายใจผะอืดผะอมกลืนไม่เข้าคายไม่ออกบอกไม่ได้อะไรทำนองนี้นะคะอย่างไรก็ตามนะคะความรักยังเป็นความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนค่ะจะต้องพูดคุยกันและก็มันนะคะปรับความเข้าใจกันนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีพิจิกมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ